น่าสงสารเพื่อนจัง ที่เพื่อนยังไม่ลดอัตตา เก่งงานเรื่อยมา แต่อัตตานั้นลดไม่ทัน ถูกใจ
ค่ะ อย่างนาเองนะคะ เข้ามาเรียนใหม่ๆก็ประทับใจโรงเรียนของหนูนะคะช่วงใหม่ๆนะคะเห็นครูรู้พานักเรียนไปส่งการบ้านนะคะช่วงนั้น เด็กนักเรียนเนี่ยโอ้โหเขาพูดฆ่ากิเลสน่ะ ตรงประเด็นแล้วก็เก่งด้วยอ่ะก็เลยเคยได้เข้าไปคอมเมนต์แต่ว่าอ้าวทำไมเด็ก ตัวเล็กๆเนี่ยทำไมเขาเก่งกว่าเราอ่ะ เขาทั้งที่เป็นเด็กๆอ่ะส่งการบ้านเนี่ยฆ่ากิเลสตรงประเด็นแล้วเราก็ชอบนะชอบในใจนะคะตรงจริตเราเลย บอกว่าโอ้ยถ้าเด็กๆทั้งโลกน่ะเขาเก่งอย่างนี้หลังจากที่เป็นคนที่ขี้เกียจตื่นนอนขี้เกียจล้างจานอะไรพวกนี้เด็กๆเขาบอกว่าเขาก็เป็นฆ่ากิเลสได้ด้วยการ ลุกขึ้นมาล้างจานลุกขึ้นมาพับที่นอนอู้ทำไมเก่งจังคุณครูใครอ่ะสอนทำไมเก่งจังเลยอ่ะเด็กๆเราทำไมไม่ไปเรียนโรงเรียนของหนูเนี่ยอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะครูรู้ประทับใจช่วงหนึ่ง แล้วตอนหลังๆเนี่ยเราก็เลยว่าโอ้อยากจะเข้ามาเรียนโรงเรียนของหนูเข้าแบบไหนยังไงก็มีเพื่อนๆส่งลิงก์มาให้นะ กิเลสเรามันก็ยังบอกว่า โอ๊ยทำไมเราเรียนหลายอย่างแท้ขนาดนี้เราก็ยังไม่ก้าวหน้าเลยอ่ะยังไม่สู้เด็กๆเลยเนี่ยอายเด็กๆก็อายเด็กๆนะในช่วงนั้นก็คิดอย่างนี้นะคะครู ก็เลยว่าโอ้มันยังไม่ถึงเวลา ก็เข้ามาแรกๆนะคะเข้ามาแพทย์วิถีธรรมนี่ก็ประทับใจ ผู้รู้ทุกท่านแล้วก็อาจารย์เนี่ยท่านสอนให้เราลดล้างกิเลสเนี่ยก็ประทับใจได้มากแล้วแล้วพอมาเจอโรงเรียนของหนูนี่ก็ยังว่าอู้ตรงประเด็น จริงๆเลยเนี่ยเราจะมีโอกาสเข้าเราต้องเข้าแน่นอนเลยเพราะเราประทับใจอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนั้นนะคะครูที่จะกลับบ้านอะที่ว่าไม่มีรถน่ะมีรถมาไม่มีเพื่อนน่ะประทับใจครูกิฟต์นะคะ ว่าครูกิฟต์ก็เป็นภาระหาคนมา มาเป็นเพื่อน เราก็เกรงใจนะกิเลสเรามันก็เกรงใจ เพราะว่าเรายังเป็นคนใหม่นะโอ้ยเขาเป็นภาระเขาจะไปทำหน้าที่ศูนย์นั้นศูนย์นี้เราเป็นภาระเนี่ยตรงเนี้ยนะคะกิเลสเราอย่างครูกิฟต์บอกก็อธิบายเรารู้สึกอบอุ่นนะคะครูรู้สึกประทับใจรู้สึกอบอุ่นว่าเรามี ครูรู้ที่คอยช่วยเหลือ เรานะคะทุกท่านนั่นแหละเราก็รู้สึกประทับใจรู้สึกอบอุ่นว่าเรามีเหมือนครอบครัวเดียวกันเหมือนพ่อเหมือนแม่เหมือนพี่เหมือนน้องเวลาตกทุกข์เวลาที่เราจะไปไหนไม่ได้ไม่หาทางออกไม่ได้เนี่ยครูรู้ก็เข้ามาช่วย ทุกอย่างเลยโอ้ประทับใจมากนะคะครูกิฟต์วันนั้นประทับใจอยู่ในใจเลยค่ะประทับใจครูกิฟต์แล้วรู้สึกอบอุ่นนะคะวันนั้นกิเลสเรามันเข้าเนาะ เรามีวิบากว่างั้นเถอะวิบากเข้าเราไปหาทางไหนไม่เจอทางตันนะคะเหมือนพี่น้องพูดนั่นแหละค่ะก็ประทับใจตรงนี้มากนะคะครูก็จะแชร์ประมาณนี้นะคะครู